ชีวิตคุณมันไม่ได้ดีเพราะว่าคุณเอาเวลาไปสู้รบปรบมือกับการขับคำดูถูกของคนนะ ชีวิตคุณจะดีต่อเมื่อคุณเอาเวลามาพัฒนาชีวิตคุณ ให้คุณมีที่มั่นที่ยึด ไม่ว่าทั้งในทางข้างนอกหรือในทางข้างในอ่ะ ถ้าคุณทำคุณมีแล้วคุณจะไม่สนใจคำพวกนี้เลยดิฉันไม่สนใจเลยโอ้โหดิฉันสึกมาดิฉันโดนเยอะดิฉันโดนเยอะมากโดนค่อนแคะโดนอันนู้นอันนี้แต่ดิฉันไม่เสียเวลาไง แต่ดิฉันไม่เสียเวลาที่จะเอาตัวไปนอนจมอยู่กับกองคำดูถูกถากถางของคนอื่นไง คุณจะมัวไปสู้รบปรบมือคุณเอาเวลามาทำสิ่งที่เป็นการพัฒนาชีวิตตัวคุณดีกว่า มาอยู่กับสิ่งที่ถ้าคุณทำแล้วมันจะทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นเจริญขึ้นสูงในที่นี้คือเจริญขึ้นนะคะที่ดิฉันบอกว่า ดิฉันรู้สึกว่าเราอยู่ในจุดที่มันสูงจน อีกคำค่อมแคะเหล่านั้นน่ะมันตามมาทำร้ายเราไม่ได้แล้วมันหมายถึงว่าชีวิตเรามันเจริญขึ้นดีขึ้นมันเป็นไปในทางที่ดีขึ้นเจริญขึ้น จนคำพวกนี้มันไม่ส่งผลอะไรแล้วอะ นั่นแหละคือสิ่งที่เราทำได้ไม่ต้องไปเสียเวลาเลย เดี๋ยวเสียงแมงหวี่แมงวันมันหายไปเองค่ะแต่ถ้าคุณไม่ทำอะไรแล้วคุณไปสู้รบปรบมือนะ คุณก็จมไปอยู่ในนั้นแหละเสียเวลาเสียพลังงานเปล่าแล้วชีวิตคุณก็ไม่ดีขึ้นด้วย เป็นการเสียพลังงานในชีวิตไปโดยที่ไม่ได้อะไรเลย ไปสู้รบปรบมืออยู่นั่นน่ะ ไม่เอาเอาเวลามาทำมาหาความเจริญให้กับชีวิตเราดีกว่า ทำงาน ทำงานเลยไอ้ไอ้ช่วงช่วงที่คนอื่นมันนั่งด่าเรานินทาเราค่อนแคะใส่ร้ายใส่ความให้เราหันหลังให้แม่งเลยทำงาน ทำงานสร้างเนื้อสร้างตัวทำงานสร้างเนื้อสร้างตัวทำมาหากินให้สุจริตให้ไอ้คำที่มัน ดูถูกเรามันไม่แปดเปื้อนเราอะ พระพุทธเจ้าเปรียบเสมือนว่าคนประทุษร้ายผู้ที่ไม่ประทุษร้ายก็เหมือนคนพยายามถมน้ำลายใส่ดวงจันทร์นะคุณต้องเป็นดวงจันทร์ เป็นดวงจันทร์อะไรก็คือทำชีวิตคุณให้มันใสสะอาด เข้าใจไหมถ้าคุณทำชีวิตคุณให้ใสสะอาดคำค่อนแคะเหล่านั้นมันทำร้ายคุณไม่ได้นะคะ ความจริงความจริงไม่มีทางเจือด้วยด้วยความไม่จริง ของสะอาดไม่มีทางเจือปนด้วยของสกปรก น้ำกับน้ำมันไม่มีทางเข้ากันได้ ฉันใดก็ฉันนั้นนะคะ คำเท็จทำร้ายคนจริงไม่ได้ คุณต้องเชื่อมั่นอันนี้ดิฉันใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อแต่ดิฉันเชื่ออันนี้มาตลอด ทุกวันนี้ไม่มีใครตั้งคำถามกับดิฉันเรื่องการทำมาหากินแล้วนะไม่มีเลย ไม่มีใครตั้งคำถามกับดิฉันเรื่องการเป็นกระเทยแล้วนะไม่มีเลย ไม่มีเพราะดิฉันทำให้เห็นว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเป็น มันสามารถทำได้และมันสามารถเป็นได้ เอาคุณไปดูสิเวลาดิฉันออกไปออกรายการแต่งหญิงไปเนี่ยไม่ไม่มีคนมาไม่มีคนมาคอมเมนต์ตั้งคำถามดิฉันเรื่องการเป็นกระเทยแล้วนะไม่มี ไม่มีเพราะเป็นดิฉันก็เป็นให้เห็นว่ามันเป็นได้ทำไมถึงเป็นไม่ได้ล่ะก็มันเป็นได้ก็เมื่อจะเป็นก็เป็นได้ทำไมมันถึงเป็นไม่ได้ทำงานก็เหมือนการทำให้คนเห็นจนเขาเชื่อมั่นว่าอ๋อไอ้ที่เขาเคยดูถูกว่าคนบวชแล้วสึกมามันคงทำมาหากินไม่เป็นทำมาหากินอะไรไม่ได้ เขาคิดผิดก็ทำจนให้ทำจนให้พิสูจน์จนให้คนเห็นว่าอ๋อไอ้ที่เขาเคยมองว่าไอ้คนที่มันไปบวชเรียนตั้งแต่เด็กแล้วมันสึกออกมามันคงจะล้มเหลวมันคงจะใช้ชีวิตไม่รอดทำมาหากินไม่ได้เขาคิดผิด มันคิดผิดหน้าที่ของเราคือเราต้องทำใช้ชีวิตให้คนอื่นเห็นว่า เอ้ยถ้าคนมันจะเป็นมันก็เป็นได้ถ้าคนมันจะทำมันก็ทำได้แล้วเดี๋ยวคำดูถูกมันก็หายไปเองอะ คำดูถูกไม่ได้ไม่ได้หายไปเพราะว่าเรามานั่งไล่ตอบไล่เถียงไล่ด่ามันไม่ได้หายไปนะคะคำดูถูกถากถางมันจะหายไปต่อเมื่อการกระทำของเรา สิ่งที่เราทำอะหรือการกระทำของเรามันส่งผลให้เห็นโดยตัวของมันเองมันออกดอกออกผลให้เห็นโดยตัวของมันเองคนก็จะหยุด พูดไปเอง แล้วเราก็อยู่ได้อย่างภาคภูมิทุกวันนี้ดิฉันก็ใช้ชีวิตอยู่ ในทางโลกได้อย่างภาคสมภาคภูมิ ไม่ต้องไม่ต้องแบบแต่งหญิงแล้วออกไปไหนมีแต่มีแต่รู้สึกภูมิใจในความสวยในความในความสวยของนี้ไม่เคยมีวันไหนที่แต่งหญิงไปออกไปทำงานแล้วจะมีความรู้สึกว่าคนจะดูถูกกูหรือเปล่าในฐานะที่กูเคยเป็นพระแล้วกูมาแต่งหญิงแบบนี้ไม่เคยมีในในหัวจิตหัวใจเลยไม่เคยมีในแว็บเดียวก็ไม่มีทำไมถึงเป็นแบบนี้ได้อะทุกทุกคนก็ต้องไปตั้งคำถามดูว่าทำไมดิฉันถึงอยู่ในจุดที่เป็นแบบนี้ได้ อ้าวโดยปกติใช่ไหมถ้าเป็นคนอื่นน่ะมันจะเป็นมันจะมีได้หรือมันมีแต่มันจะต้องรู้สึกอับอาย ถ้าเป็น mindset ของคนอื่นนะนะเคยเป็นพระเคยเป็นพระเป็นอาจารย์ของคนอื่นแล้วสึกออกมามึงดันเสือกเป็นกระเทยแต่งหญิงอย่างเงี้ย ถ้าเป็นคนอื่นคงจะต้องเป็นแบบหลบๆซ่อนๆไม่คงไม่กล้าไปออกสังคมหรือคงจะแบบไปเจอใครก็คงจะอายที่คนมองตัวเองว่าเป็นพระมาแต่งกระเทยแต่ดิฉันไม่เลยค่ะไม่มี แต่งหญิงเข้าวัดด้วยซ้ำ ไปเจอคนบนศาลาแม่งเลย มามึงมึงมึงเคยเห็นกูตอนเป็นพระได้มึงก็ต้องเห็นกูตอนที่กูเป็นแบบนี้ได้อะ กูก็คือคนเดิมแหละแต่กูจะเป็นแบบนี้ถ้ามึงเคารพกูตอนเป็นพระได้มึงก็ควรต้องเคารพกูตอนที่กูเป็นกระเทยได้เหมือนกันเคารพในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่ากราบไหว้นะคะเคารพที่นี้ก็คือ เคารพในตัวตนน่ะ เออถ้ามึงเคารพกูตอนที่กูเป็นพระได้อะมึงก็ต้องเคารพตัวตนของกูตอนที่กูเป็นกระเทยได้เพราะกูก็คือคนเดิมนั่นแหละเพียงแต่กูเปลี่ยนยูนิฟอร์ม เข้าใจไหมเข้าใจไหม